พี่น้องโบเลยสมัยแต่เลย สวัสดีจ้าพี่น้องสุขุสุขคนสบายดีกันวะจ้าคอยก็สบายดีอยู่นี่ ทุเรียนกับมังคุด มาเด้อมากินทุเรียนกับมังคุดนำกันบาดทีนี่คันผู้ใดอยากกินแซ่บกินนัว แอดไลน์มาหายายชมพู่เด้อนี่มาสั่งทุเรียนกับยายชมพู่นี่บนนี่เนี่ย ส่งทั่วออสเตรเลีย มาเด้อพี่น้องสุขุสู่ คนมีมังคุดพร้อมผู้ใดกิน อยากกินมังคุด อยากกินผลไม้อยากกินอีหยังสั่งมา แอดไลน์มาหายายชมพู่เด้อจ้าเด้อบ่เด้อสมัยกันเลยเนี่ยทุเรียนทุเรียน โบยกินแบบว่า กินแบบ <laughs> แล้วสมัยกันเลย กินทุเรียนไหม กินแบบฟุ้งมากเลยอะ <laughs> กินแบบเลิศสแมนแตนเลยอะโบย เลิศสแมนแตนเลย มากินทุเรียนนำกันเห็นบ่ โอ้พี่น้องเอ้ย พูนใหญ่ๆหมอนทอง หมอนทองพูนใหญ่ๆกรอบนอกนุ่มในเห็นบ่มาเด้อบัดที่นี่ผู้ใดอยากกินน่ะ ผู้ใดอยากกินแซ่บกินนัวแอดไลน์มาหายายชมพู่มีอันน้อยอันใหญ่ปนกันมาเห็นบ่ บ่ อยากกินแซ่บกินนัว มาเลยพี่น้องเอ๋ยพี่น้องจ๋าส่งทั่วออสเตรเลียเด้อสิบอกให้คนน่ะ กินเลยเห็นบ่ สินั่งกินคักๆให้เบิ่งกินอ้างพวกเจ้าคักๆก่อน เบิ่งเบิ่ง ส่งทั่วออสเตรเลียคนเนี้ยออสเตรเลียเมลเบิร์น ในมันดิบๆ เพื่อจะกินนะอยู่ออสเตรเลียนะเมลเบิร์นนะ เน้นเมลเบิร์นแอดมาหายายชมพู่ พี่น้องเอ้ย มันแซ่บมันกรอบนอกนุ่มใน หมอนทอง คุณน้อง ช่วงล็อกดาวน์ ไปไหนบ่ได้ แอดมาหายายชมพู่มาสั่งทุเรียนกินกัน ส่งถึงบ้านเลย ส่งถึงบ้านเลยเห็นปะ อร่อย อย่าลืม แอดมาหายายชมพู่บ่ผิดหวัง ได้กินทุเรียนหมอนทองพุ่นล่ะ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง พุ่นล่ะ มีหอดมังคุดเด้อผลไม้ไทยเฮาน่ะมีขาย ผู้ใดอยากกินอยู่เมืองไทยเนาะ ก็แอดมาหายายชมพู่กัน อยู่เมืองไทยก็แอดมา ขายทุเรียนให้กันเนาะอยู่เมืองไทย มา เนื้อมันงามพี่น้อง แซ่บ อยากกินแอดมาเด้อ แอดมาหลายๆจะได้กินหลายๆ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง สดๆเลย สดๆบ่แช่แข็ง สดๆ ทุเรียนแช่แข็งบ่แซ่บ อันนี้แซ่บ ทุเรียนบ้านเฮา มา ไปแกะมังคุดให้เบิ่งคุณว่า กินทุเรียนน่ะ บ่อยากให้ฮ้อนใน กินมังคุดตาม ว่าจั่งซั้น แม่นบ่ล่ะ เพิ่นว่าจั่งซั้น มังคุด มังคุด มังคุดขอปอกเปียกก่อน แม่นบ่บ้านเฮาว่าปอกเปียกเลยเนาะ เนี่ยผู้ใดอยากกินมังคุดน่ะ เปิดผอบปอกเปียกโบ้พี่น้องเอ้ย มังคุดพุ่นน่ะโอ้ยงามคัก พุ่นน่ะ แซ่บ เลิศสมัยแตน เลิศอีหลี มีดบาดมือซะเนาะเนาะ ผู้ใดอยากกินมังคุดอยู่ออสเตรเลีย อยู่เมืองไทยสั่งมาสั่งมา อยู่เมืองไทยอยู่ออสเตรเลียสั่งมาเลยเห็นบ่ งามคักพี่น้องเอ้ยมังคุดแม่เพิ่นเอาไปเสียเบิ่งงามๆ งามคักบ่ อยากกินสั่งมาเด้อเพิ่นน่ะ อุ้ยอังแล้วอังอีก ส่งข้อความมาหายายชมพู่ บ่ผิดหวัง ในมันอืดได้เลย คือในบักคอเนี่ย <laughs> เคยกินบักคอปะ เคยกินบักคอไหมบักคอในมันน่ะในบักคอ กินอื่นน่ะเลยอื่นลุดอื่นลุดอื่นลุดบัดนี้บ้ายมันกันเลย มังคุดคือกัน มันงาม เฮาก็เห็นข้างในมันเด็กคือทุเรียนนี่แหละเฮาก็เห็นข้างในมัน แกะออกมันละงามเบิ่งเบิ่ง เบิ่งเอาโบ้ย add ไลน์มาหายายชมพู่ทุเรียนคือกันนี่อยากกิน add ไลน์มาหายายชมพู่พวกเจ้าสิได้กินอยู่ดีกินแซ่บคือยายชมพู่สันเดี๋ยวนี้add มาเด้อ add มา add มา มันแซ่บ ในอื่นอื่นในเซยเบอร์เลยใช่ไหมแต่เลยนี่กินทุเรียนอันน้อยๆให้เบิ่งนี่เห็นบ่ มึงหันกินอันใหญ่ให้เบิ่งอะกินอันน้อยให้เบิ่ง มันเลิศสันนิดเลยมันเลิศมันเลิศปุ่นน่ะ น้อยๆอะแกะออกโบ้ยเห็นเบิ่งแกะออกโบ้ยพี่น้องไอ้เบิ่งเบิ่งเบิ่งเอาเบิ่งเอา เป็นตาสะอ่อนค่ะ แซ่บ อย่าลืม add ไลน์มาหายายชมพู่เด้อ ผู้ใดอยากกินน่ะ add ไลน์มา รับรองว่าผิดหวัง อีหลี